และตอนนี้พวกเราเด็กนักเรียนก็กำลังเดินทางไปทัศนศึกษาที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งฮะนั่นมือใครนะแต่แต่เดี๋ยวกันนะทางที่จะไปพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันคือด้านซ้ายไม่ใช่เหรอใครมาเปลี่ยนไปให้ไปด้านขวานั่นมันทางไปบ้านของ บี เอ็ม House นี่นะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันคือบ้านของเจ้า Red นะยินดีต้อนรับนะฉันมีความจำเป็นที่จะต้องให้พวกเธอช่วยนะหน้าบ้านใครนะเนี่ยเฮ้ยนั่นมันเจ้ากรีนนี่นะมันแอบอยู่ข้างหลังกำแพงเหรอโอ้ยท่าทางมันจะไม่ดีซะแล้วฉันได้ยินเสียงเหมือนกับว่าเจ้ากรีนเนี่ยมันตื่นแล้วนะแล้วเจ้ากรีนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะหิวแล้วแหละยังไงพวกเธอทั้งหมดน่ะช่วยตามหาอาหารเม็ดมาให้มันด้วยละกันโชคดีนะอ๋อ <laughs> งานช้างไงพี่เคน
งานงอกกันไหมล่ะแล้วทำไงอ่ะพี่เคนอยากไปดูพิพิธภัณฑ์นะดิ
พิพิธภัณฑ์ของแปลกอะเหรอเขาว่าที่นี่แปลกกว่านะเฮ้ยเขาเจอแล้วถุงใส่อาหารเม็ดของเจ้ากรีน
กินด้วย
ไอ้เจ้าเขียวเนี่ยมันตื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็หิวเลยนะวิมีค้อนเนี่ยล่ะเก็บไว้ก่อนเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเรานะ
นี่ตรงนี้ก็มีถุงอาหารโอ้เต็มเลย
เราสามารถแอบอยู่ในกล่องได้ด้วยนะถ้าเกิดสมมติว่าเจ้ากรีนมันมาใกล้แล้วก็เราก็หลบอยู่ในกล่องก็ได้เนาะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรีบหาอาหารเม็ดกันแล้วล่ะรู้สึกว่าต้องหาทั้งหมดยี่สิบสี่ชิ้นด้วยกันนะและตอนนี้เราก็เอิมหามาได้แค่ชิ้นเดียวเอง
ทำไมเขาให้หาเยอะจุงเบยตั้งยี่สิบสี่อันแน่
โอ้ยเจ้ากรีนน่ะมันกินเก่งชะมัดเลยอ่ะดูดิน้องอยู่ในกล่องกันละ <laughs> อุ้ยนั่นไงเจออีกถุงนึงแล้วอุ้ยมันกินกันหลายซองอะเนี่ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วต้องรีบทำเวลาหน่อยเดี๋ยวเจ้ากรีนมันจะโมโหหิว
โอ้โหหากันลากงอกเลย พอหาเจอต้องมาวางที่จุดวางด้วยนะ
ใช่ต้องมาวางตรงนี้ไงเนี่ยมาวางที่แท่นตรงเนี้ยวางไอเทมไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวเจ้ากรีนมันหิวมันก็จะหยิบมากินเองแหละเอ้ยแต่ว่าอย่าเพิ่งมากินเราก็แล้วกัน <laughs> บ้านหลังเนี้ยมีความรู้สึกว่าเหมือนเราจะเคยมากันแล้วนะแต่ว่าเป็นภาคแรกนะนี่ก็จะเป็นภาคสองภาคต่อจากภาคแรกไงล่ะ
สมัยภาคหนึ่งนะห้องเขาไม่เยอะขนาดนี้นะเนี่ยอันนี้เขาขยายบ้านออกไปหลังเบ้อเร่อเลย
แล้วก็เขาก็จะมีสวนหน้าบ้านด้วยนะโอ้ยเอ้ยเจ้ากรีนอย่ากลับมานะ
ระวังนะอ้อมเผื่อเขาดิฟกลับมา
รู้สึกว่าเจ้ากรีนเนี่ยมันเดินวนไปเวียนมาอยู่ในบ้านไม่หยุดเลยแหละทำไมมันไม่รีบไปกินอาหารเนี่ยหุ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันเจ้าบลูนี่นะเอิมรู้สึกว่าเจ้าบลูจะตื่นแล้วนะพวกเราแล้วค่ะพวกเรารีบหาอาหารกันเร็วโอ้ยแอบอยู่ในกล่องก่อนเจ้าบลูเนี่ยมันเห็นเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าบลูวิ่งมาเนี่ยเราต้องรีบแอบอยู่ในกล่องนะโอ้ยทำไงดีอ่ะมีเจ้าเขียวตัวเดียวก็น่ากลัวอยู่แล้วอ่ะดันมามีเจ้าบลูอีกอ่ะ
โอ้ยจัดเต็มเลย
จัดเต็มดิอาหารยังหาไม่ครบเลยอุ้ยยังไข่ตั้งสี่ชิ้นน่ะ
เกือบแล้วอ้อมอีกนิดเดียวโอ้ไปเลยไปเลยจะบลูมา
ไปดูชั้นสองไหมเจ้าบลูมาแล้ว
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลย
<laughs> ยังไงยังไงพวก Rainbow Friends เนี่ยก็ยังน่ากลัวสำหรับเราอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น fan-made หรือ official อ่ะ มันก็เสียวสันหลังได้ทุก map เลยนะ
คืนนี้พี่เคนต้องเก็บเอาไปฝันร้ายแน่ๆเลย
มันชอบจับเด็กๆไปกินนะเจ้าพวกเนี้ยแสบชะมัดเลยเออเจ้าบูมาเฮ้อวิ่งกันวิ่งกันวิ่งวิ่ง
มาทางนี้อ้อมวิ่งมาเร็ว
เฮ้ยมันพอมันแบบเดินไปแล้วมันก็จะเดินกลับไปแล้วมันก็จะหายตัวไปอ่ะไอ้พวกเจ้าบลูเนี่ย มาแล้วพวกเราวิ่งแล้วอุ้ยเจ้าบลูมันดุชะมัดเลยอ่ะ มันคุ้มคลั่งใหญ่แล้วโอเคเรียบร้อย โอ้ขอบคุณมากเลยนะ เอิมแต่ว่าใครก็ได้ช่วยหา party box ให้ฉันหน่อยสิ รู้สึกว่าฉันจำไม่ได้ว่าฉันไปวางไว้ที่ไหนอะนะ แล้วก็ตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วล่ะ ยังไงเราก็ค่อยหาพรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้ก็นอนหลับพักผ่อนกันแล้วกันนะอ๋อเดี๋ยวนะ นี่มันห้องรับรองของเด็กเหรอ โอ้ดูดิสนิมเขรอะเลยอะนี่เจ้า Red ขังเราไว้ในห้องเหรอ มันไม่ยอมให้เราออกจากบ้านไอ้มันต้องการจับเด็กมาทดลองอย่างยังไงเนี่ย และ cutscene ก็ตัดมาที่เจ้าสีส้มเซอร์ไพรส์เจ้า orange สีส้มมันตื่นอีกแล้วล่ะ ดูสิว่ามีเจ้าพวกมนุษย์เข้ามาในบ้านของเราด้วยนะท่าทางมันยังไม่เห็นเจ้าพวกมนุษย์ใช่ไหม เอ้ยหวังว่าเจ้าสีส้มอ่ะจะไม่เห็นพวกเรานะโหดูดิพี่เคน มีตั้งสามตัวนะเนี่ย ตอนเนี้ยมีเจ้า green
เขาจะหนีไปทางไหนดีอะไปทางไหนก็เจอ
เจ้า blue แล้วก็เจ้า orange นะเฮ้ยอย่างงี้ต้องแบบหลบดีๆนะ
โอ้ยอ้อมไปทางนู้นเร็ว
เราต้องตามหากล่อง party box ทั้งหมดก็สิบแปดกล่องด้วยกันนะ
อุ้ยพี่เคนกำลังหิวเลยเปิดกินเองได้ไหม
ทำไมเจ้า Red ไม่ไปหาเองเนี่ย นี่มันกรงขังใครหรอเอ้ยสภาพแบบนี้
น่าดิ
มันต้องขังตัวไหนสักตัวแน่ๆเลยล่ะ แต่ว่าไม่เห็นมันอยู่ในกรงแล้วอ่ะ หรือว่าเจ้าสีส้มเนี่ยออกมาจากกรงเหรอ อุ้ยดูเจ้า green นี่นะ เจ้าสีส้มมันจะเดินตามทางที่มีรอยเมื่อกี้เนี่ย เราต้องหลีกเลี่ยงรอยตรงนี้นะ รอยต่อตรงนี้น่ากลัวมากเลยแหละเป็นทางที่เจ้าสีส้มวิ่งนะ
แล้วอย่าเผลอนะ เดินเดินเบอร์เบอร์อยู่นะอยู่ดีมันพุ่งใส่หน้านะเจ้าส้มเนี่ย
มาไวมากเลย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเราขึ้นมาชั้นสองกันก่อนเนาะอุ้ยดูดิดูเครื่องซักผ้าดิสนิมเคลอะมากเลยอ่ะ เราจะเป็นบาดทะยักไหมเนี่ย
โอ้โหมันน่าจะระยะสุดท้ายละอ้อม
เดี๋ยวกันเขาวางกล่อง party box ก่อน เรียบร้อยเฮ้บชึบเก็บมาได้หลายกล่องกันแหละ จะได้วิ่งทีเดียวไง
<laughs> ครบยังครบยัง
เกือบละเกือบละ ขอเวลาใส่หน่อยนะ เฮ้ยเจ้า green มา
เฮ้ยเราเข้าอ้อมเราเข้า
อุ้ย เดี๋ยวก่อนดิขอวางให้มันครบก่อนดิ <laughs> นายนี่มาบ่อยนะเราน่ะว้าวุ่นนะเราว้าวุ่น <laughs> รีบวางก่อนรีบวางก่อนเกือบครบละโอเค ไปหาต่อกัน แต่ตอนนี้ต้องหลบก่อนเพราะว่าเจ้าส้มมา <laughs> เจ้าเอาอะไรนั่นมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยระวังนะ
วิ่งวิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้ยเสียวจุงเลย
จะรีบไปไหนของเขาเนี่ย ให้พี่เคนระวังนะเจ้าบลูมันอยู่ตรงนั้นนะ มันอยู่หน้าประตูนะ มันอาจจะจับพี่เคนกินนะ เดี๋ยวเขาไปหา party box ก่อนอืม party box เนี่ย มันขาดอีกแค่กล่องเดียวนะฮึบนี่ไง เจอแล้วได้แล้วล่ะเรา แต่ว่าเราจะต้องหาทางไปวางให้ได้เลยนะ ว่าแต่ว่าเราจะฝ่าด่านพวกนี้ไปได้ยังไงล่ะไอ้เจ้าปู
หลบเราอ้อมหลบเร็ว
ไอ้เจ้าปูมันเห็นเขาแล้ว
ความหวังของหมู่บ้านคืออ้อมคนเดียวนะ
ความหวังของหมู่บ้าน ทุกคนอยู่ในกล่องหมดเลย
เย้
ทุกคนอยู่ในลังกระดาษหมดเลย ขอบคุณนะ และตอนนี้เจ้าสีส้มเนี่ยมันก็หลับยาวไปเลยล่ะ ฉะนั้นพวกเธอน่ะจะต้องไปให้อาหารมันนะ นี่ไงทางเข้าที่ให้อาหารของพวกเธอน่ะ ลงไปข้างล่างแล้วก็โหนสลิงลงไปซะนะ แต่ว่าเธอจะต้องไปหาอาหารเม็ดมาด้วยล่ะ ส่วนคืนนี้ก็ดึกแล้วนอนก่อนละกัน เฮ้ยทำไมไฟมันติดติดดับๆล่ะ ที่นั่นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมันดูแปลกๆนะ เหมือนกับว่าไฟฟ้ามันดับเหรอ เครื่องปั่นไฟเป็นอะไรอ่ะ เอิมฉันมีความรู้สึกว่าที่ท่อระบายน้ำมีอะไรแปลกๆนะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเออไอ้เจ้าตัวสีม่วงอ่ะ มันชอบอยู่ในท่อระบายน้ำไม่ใช่หรอ ต่อไปเราก็จะต้องเป็นคนให้อาหารใช่เปล่า อ๋อ จะต้องเก็บกล่องอาหารเนี้ยแล้วก็ไปใส่ในตู้พลังงาน ไม่อย่างนั้นพลังงานมันก็จะดับอะนะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าที่นี่ใช้หม้อแปลงพลังงานเครื่องปั่นไฟฟ้าจากอาหารเม็ดหรอ
อุ้ยน่ากินจุงเลยขอกินด้วยดี
แล้วกันนะ ไอ้เจ้าส้มอ่ะ มันโดนขังอยู่ในนี้ใช่เปล่า แล้วถ้าเราไม่ใส่เติมอาหารลงไปให้เต็มเนี่ย เจ้าส้มมันก็จะตื่นขึ้นมาโกรธเรา
โอ้โหนี่ขนาดยังไม่ตื่นนะ
วู้ฮู้ โหนสลิงกลับมาได้ด้วย <laughs> ถ้าเกิดไอ้เจ้าพวกสีต่างๆมายืนอยู่ตรงหน้าประตูนี่ก็เสร็จโจรเลยนะ
นี่พี่เค้กเก็บได้แล้วเหมือนกันเอาไปวางกันดีเปล่า
เพราะว่าหลบไม่ทันนะ พุ่งชนไปเลย <laughs> เราเข้ามาในบ้านกันอีกรอบนะ อืม เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงไหนล่ะ ไฟยังดับอยู่เลยอ่ะ อุ้ยแย่แล้ว ถ้าไฟดับแบบเนี้ย มันก็จะยิ่งทำงานยากขึ้นนะ
ไม่น่ารอดแล้วพวกเราอ่ะ
ระวังพื้นด้วย พื้นที่มีสีม่วงๆแบบเนี้ยห้ามโดนนะ ถ้าโดนแล้วตุยเลย เนี่ยเนี่ยตรงท่อระบายน้ำสีม่วงๆเนี่ยห้ามโดนเลยนะ มันจะมีเจ้าสีม่วงมาจับเรากิน โอ้ยได้แล้วได้แล้ว ไปก่อนไปก่อนเอ้ยทางออกอยู่ไหนเนี่ยทางออกอยู่ไหน
ไปตั้งทำไมตกใจอ่ะเอ้ามาตรงโน้น
ตามขึ้นมาตกใจอ่ะ แต่มันก็เห็นนะแต่มันจะเดินไปยังไงให้มันพ้นจากไอ้เจ้าพวกสีต่างๆเนี่ย
เราจะตกใจเองก็ได้นะ
แล้วอาจจะเบรกไม่ทันก็ได้นะ
ไปไปวางกล่องกันดีกว่า
เออเจ้าบลูเจ้าบลูมาทางนี้มาทางนี้
โอ้ โหแย่แล้ว โอ้ยอย่าเพิ่งมาตันฐานเลยเจ้าบลูโอ้ยตกใจหมด
เราต้องเอามาทางนี้ก่อนเร็วเข้าเร็วเข้าทางนี้
ไหนอะทางไหนอะทางนี้เหรอ
ทางนี้ปลอดภัย
อ๋อนี่เองบ้านของเจ้าส้ม
นี่พี่เคนลงถ้ำลงถ้ำ ใช่ใช่ไอ้เจ้าส้มมันนอนหลับอยู่ในนี้วู้ฮู้โหนสลิงมาเลย <laughs> อันนี้เหมือนรูดกำแพงมาเลยเนาะโอเคเรียบร้อยใส่เข้าไปใส่เข้าไปต้องการทั้งหมดก็สิบสองชิ้นด้วยกันโอ้ยนายนี่กินจุดใช่ไหมแล้วเนี่ยเจ้าส้มเนี่ยเอาแล้วพี่เคนใส่ให้เต็มแม็กเลยยังขาดอยู่อีกเหรอ
อ๋อได้มันต้องหลายอันอยู่นะเกือบแล้วอ่ะอีกสี่อันเอง
ขาดอีกตั้งสี่กล่องนะโอ้ยมันกินเป็นกล่องเลยนะ
เอารอด้วยดีไปด้วย
มาแล้วโหนกลับมาเลยไม่มีเวลาแล้วมันก็ผ่านมาหลายคืนแล้วนะเราไม่อยากจะนอนค้างที่นี่อีกแล้วล่ะเราอยากจะกลับออกไปเพราะว่ากันว่าใครที่เข้ามาในบ้านหลังเนี้ยไม่เคยได้กลับออกไปเลยนะแต่ว่าเราจะเป็นไม่กี่คนเนี่ยแหละที่จะได้ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวก่อนตรงนี้มันบั๊กหรือเปล่าทำไมมันเก็บไม่ได้อะเหมือนมันจะบั๊กบั๊กนะ ไข่ตั้งสี่กล่องเลยเหรอโอ้ยอุ้ยเจ้ากรีนตกใจหมดเลยวีดีได้ก็มายืนจังก้าอยู่ตรงเนี้ย
ยังไม่ตกใจครับวิ่งไปเจอเจ้าส้มนะโผล่หัวมาทีโอ้โหหัวใจตกไปที่ตะตุ่ม
และเจ้าส้มอ่ะกับเจ้าบลูมันก็วิ่งไวมากเลยนะแถมยังต้องระวังตรงพื้นสีม่วงๆอีกต่างหากแถวนี้ท่อระบายน้ำมันก็เยอะนะเนี่ยโอ้ยนี่ไงเจอแล้ว <laughs> ในที่สุดเราก็เก็บ feeder เนี่ยครบสี่ชิ้นแล้วนะเราเอาไปใส่ในถ้ำกันดีกว่าโอ้ยในที่สุดเราก็หาได้แล้ว
ที่เดิมเลยอ้ำที่เดิมเลย
หาอยู่นานมากเลยเฮ้ยเจ้าบลูมันวิ่งตามมาได้ด้วยเหรอเฮ้ยมันออกมาข้างนอกได้ด้วยเฮ้ยแต่ว่ามันเข้ามาในถ้ำไม่ได้ใช่ไหมอุ้ยเป็นโชคดีวะเลยเนี่ยที่มันตามเข้ามาในถ้ำไม่ได้อะ
แต่มันตันทางแล้วเราจะออกไง
เออถ้าเราโหนออกไปนี่เราก็จะเอ๋กับมันเลยนะ
ไม่น่ารอดนะเนี่ย
นี่เลยใส่อาหารเข้าไปก่อนโอ้โหกินอาหารเป็นไฟฟ้าเนี่ย <laughs> โอเคโอเคตอนนี้แหละเป็นเวลาเดียวที่ฉันจะช่วยเธอได้ฮะเจ้าเราจะช่วยเราเหรอฉันจะต้องใส่ยาพิษลงไปในถ้วยอาหารให้เจ้าส้มเนี่ยมันเหนื่อยอ่อนล้าก่อนนะแล้วพวกเราจะต้องหาทางออกไปให้ได้เลยนะแต่ก่อนอื่นพวกเธอเนี่ยจะต้องนอนพักและเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเธอจะต้องหาแบตเตอรี่สำรองไฟเนี่ยมาใส่ให้เต็มก่อนนะ
อ๋อเรื่องนี้ถนัดอ้าว
ไม่นะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะมันเจ้าพิงนี่นะ
อ้าวเฮ้ย
เอ้ยเจ้าพิงมาทำอะไรเนี่ยโอ้เจ้าพิงมันพยายามจะเข้ามาในบ้านเอ้ยเจ้าพิงเข้ามาในบ้านได้แล้วอ่ะไอ้เจ้าชมพูมาทำอะไรที่นี่นายอยู่ที่นี่เหรอเอ้ยมีหลายสีเนี่ยเอ้ยเมื่อก่อนไม่ได้มีหลายสีขนาดนี้นะเอ้ยทำไงอ่ะเราต้องไปเก็บแบตเตอรี่ให้ครบสิบชิ้นน่ะ
โอ้ยตกใจมันเมื่อกี้
ถ้าไม่มีแบตเตอรี่ประตูมันก็จะไม่เปิดนะแล้วแบตเตอรี่มันอยู่ที่ไหนบ้างล่ะเอ้ยเจ้าบลูน้ำลายใหญ่มาเยยว้าวไปกันละเราไม่อยู่คุยกันท้ายหรอกนะเจ้าบลู
นี่ทางนี้ทางนี้พี่คิดว่าทางนี้ต้องมีนะ
ไอ้มันขึ้นบันไดไหวเลยอ่ะเห็นมันตุ้มตุ้ยไงมันวิ่งขึ้นบันไดไวมากเลยนะโอ้ยหาก่อนว่า
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวโอ้ไม่ทันตุยเย
อ๋อพี่เคนโดน่เจ้าพิงกินเข้ามาแล้วอ่ะ
โอ้ไม
มัน่วิ่งตามเขามาแล้ววิ่งตามมาติดๆแล้ว
ระวังนะเอ้า มันวิ่งไวมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยเราขึ้นชั้นสองใช่มันชอบ warp อ่ะมัน warp ได้นะมัน warp มาจ้าเอกกับเราอ่ะ
เมื่อกี้เลี้ยวซ้ายนิดเดียวอ่ะงานงอกเลยอ่ะ
ไม่ได้การละต้องรีบหาแบตเตอรี่แล้วเออไอ้เจ้ากรีนมันเดินเล่นเลยแถวนี้นี่ไงดูเหมือนกับว่าเราจะเจอแบตเตอรี่แล้วนะเออตรงนี้เออน่าจะหลบได้นะแต่ว่าเราไม่หลบอ่ะเราไปตามเก็บแบตเตอรี่ให้ครบก่อนดีกว่าก่อนที่เวลามันจะหมดนะนี่มันฐานอังคารายนี่นะไม่รู้ว่าเขามีจับเวลาหรือเปล่านะอุ้ยลงมาชั้นใต้ดินอีกแล้วอ่ะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้
ระวังนะอ้อม
ได้แบตเตอรี่มาหลายอันแล้วนะ
อีกนิดเดียวพี่เคนว่าเราจะได้กลับบ้านแล้วนะ
เขามีความรู้สึกว่าเขาหาอยู่คนเดียว คนอื่นอยู่ในกล่องหมดเลย
ทุกคนเขาส่งกำลังใจไปให้อ้อมไง
ทุกคนเขาคาดหวังว่าเขาจะเป็นตัวแทนของหมู่บ้านเหรอ
แล้วอ้อมก็ตุย
เขาไม่กลัวว่าเขาจะตุยมั้งเหรอ อันนี้เราก็วาง item แบตเตอรี่นะคะ ลงไปก่อนเนาะเฟิบคืบโอ้ยเพิ่มได้เพิ่มได้ นี่ไงนี่ไงเก็บมาเยอะ นั่นไง ได้แล้วเฮ้ยนั่นกระแสไฟฟ้าทำงานแล้วโอ้ยพวกเธอทำได้จริงๆ แล้วรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงช่วยพวกเธอ เพราะว่าฉันคือเดวิดยังไงล่ะ ผู้ที่หายสาบสูญไป ตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาที่งานปาร์ตี้เป็นที่แรก เพื่อมาช่วยเด็กๆอย่างพวกเธอยังไงล่ะ แต่ว่าก่อนไปเนี่ย เราก็มาจัดงานปาร์ตี้เลี้ยงส่งกันกันดีกว่านะวู้ฮู
เย่ชโยแต่พี่เคนตุยเย่ไปแล้วแล้วมันบั๊กด้วยดิ
้ พี่เคเราจะเชื่อใจเดวิดเขาได้เหรอ
เออพี่เคนว่าไม่น่าได้นะ
อยู่ดีๆเขาก็โผล่มาน่ะ จะไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้ทั้งนั้นเออฉันมีเซอร์ไพรส์นะนี่ฉันมีเอ่อไดนาไมต์ระเบิดให้พวกเธอเนี่ยแหละเอ้ย
โอ้ยงานงอกแล้วอ่ะ
มันให้ของขวัญเราเป็นไดนาไมต์แล้วมันก็เอากล่องมาปิดประตูไว้ไม่ให้พวกเราออก มันขังพวกเราไว้ และตอนนี้ระเบิดมันก็ไหม้บ้านไปหมดแล้ว มันกะจะเผาบ้านแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยโดนเผาตายอยู่ในบ้านเหรอ ไม่มีทางสลับนี่ไงเราเก็บไดนาไมต์ได้อันนึงแล้วล่ะ เราจะระเบิดประตูนะตึ้มบุ้มประตูกรงเหล็กเปิดแล้วพี่เคน
โอ้โหอลังการเหลือเกิน
ฮะพี่เคนได้เวลาหนีแล้วเจ้าบลูมาแล้ว
แต่พี่เคนวิ่งไม่ได้เออเฮือไม่รอดโอ้โหจุบรู้เออเฮือหลับสบาย
ได้เวลาเราต้องรีบหาทางออกแล้วโอ้โหมีสิ่งกีดขวางเนี่ยเหรอโอ้โอ้ติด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 อ่ะทางไหนอะทางนี้เหรออ๋อทางสวนหลังบ้านเหรอมีประตูรั้วเหล็กวิรถบัสไฟไหม้เอ้ยเรารอดแล้ววู้ฮู้ตอนนี้เราก็สามารถเปียกมาจากบ้านของเจ้าเรดได้แล้วค่ะและนี่ก็คือจุดจบของภาคสองและ cutscene ก็ตัดไปที่เจ้าเรดให้นี่เจ้าราชาบลูนายพร้อมหรือยังที่จะไปแก้แค้นเอาคืนจากพวกนั้นน่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็เล่น part สองของ Greenhouse ไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย